งาน Thailand Game Festival 2025 กำลังจะเริ่มต้นขึ้นกันแล้ว ระหว่างนี้นะครับขอกราบเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติ และก็พี่ๆสื่อมวลชนเนี่ยสามารถมาตรงบริเวณด้านหน้าเวที เพื่อที่จะ รอในส่วนของพิธีเปิดของเรากันได้เลยนะครับแล้วก็ในโอกาสนี้ครับขอกราบเรียนเชิญน้องๆทุกๆท่านเลยนะครับที่ อยู่ในบูธต่างๆนะครับ ที่มา pitching งานในครั้งนี้ขอกราบเรียนเชิญน้องๆทุกคนนะครับ มาที่บริเวณด้านหน้าเวทีนะครับเพื่อที่จะมาร่วมกันในช่วงพิธีเปิดในครั้งนี้แล้วก็ขอกราบเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติและก็พี่ๆสื่อมวลชนมาร่วมเป็นสักขีพยาน กับพิธีเปิดรวมไปถึงพิธีการเซ็น MOU ของเราในครั้งนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับอีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเจอกันบนเวทีหลักของงาน Thailand Game Festival 2025 ครับ เอาล่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกท่านเลยนะครับสวัสดีแขกผู้มีเกียรติและก็พี่ๆสื่อมวลชนของเราทุกท่านกันเลยทีเดียวรวมไปถึงน้องๆนะครับที่มาร่วมกิจกรรมงานของเราในครั้งนี้ด้วย และตอนนี้นะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งาน Thailand Game Festival 2025 ครับ
เย้ นะคะขออนุญาตแนะนำตัวนิดนึงนะคะดิฉันออมโสภิตสุตกุลทองค่ะ
และผมนายโปจิทัศบลศรีวชิราวัฒน์นะครับพวกเราทั้งสองคนขอรับหน้าที่เป็นพิธีกรตลอดทั้งวันนี้กันเลยทีเดียวครับ
ใช่แล้วนะคะวันนี้นะคะณเวทีในงานมอบรางวัลค่ะ และพิธีปิดโครงการเทศกาลเกมไทยและโครงการประกวดออกแบบบอร์ดเกม Thailand Game Festival 2025 และ Thailand Board Game Design Contest 2025 นั่นเองนะคะแล้วก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานของเราในวันนี้ด้วยค่ะ
ใช่แล้วครับและสำหรับงานของเรานะครับจาก Thailand Game Festival 2025 ในครั้งนี้เนี่ยถูกจัดขึ้นนะครับด้วยเรียกได้ว่าเป็นวัตถุประสงค์ในการจัดงานของเราเนี่ยจัดขึ้นมานะเพราะว่าเราต้องการที่จะเป็นการ ignite หรือว่าจุดประกายทางด้านความคิด แล้วก็สร้างเสริมแล้วก็ส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์รวมไปถึงร่วมกันผลักดันนะครับ ให้อุตสาหกรรมเกมของประเทศไทยของเราเนี่ยสามารถที่จะเติบโตได้ในทุกๆมิตินะครับแล้วก็สามารถที่จะก้าวเข้าไปสู่การแข่งขันในตลาดโลกได้อย่างยั่งยืนนั่นเองครับ
ใช่แล้วนะคะร่วมโชว์พลังดีไซน์สไตล์ไทยๆให้โลกรู้นั่นเองนะคะกับแนวคิดที่ว่าเกมไทยอย่างไทยนั่นเองค่ะ ซึ่งงานของเรานะคะไม่เพียงแต่การพัฒนาแนวคิดเท่านั้นค่ะ ในการทำเกมนะคะสำหรับนักพัฒนาไทย แต่ว่าเรายังสะท้อนให้เห็นถึงแนวทางในการพัฒนาเกมผสานทั้งความคิดสร้างสรรค์เทคโนโลยี และอัตลักษณ์ความเป็นไทย เพื่อขับเคลื่อนรากทางวัฒนธรรมของไทยรวมถึงค่ะภาพลักษณ์ที่ดีสู่การเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่แข็งแรงมากๆเลยค่ะ และทุกท่านทราบอยู่แล้วนะคะว่าคำว่าเกมเนี่ยทรงพลังมากๆเรียกได้ว่าเกมเนี่ยเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือนะคะที่สามารถทำหน้าที่เป็นสื่อกลางในการเผยแพร่วัฒนธรรมค่านิยม แล้วก็รวมถึงวิถีชีวิตของประเทศไทยไปยังผู้เล่นทั่วโลกได้เลยทำให้เกิดความสนใจค่ะ แล้วก็ชื่นชอบประเทศไทยในอีกหลากหลายมิติอีกด้วย
ครับผมซึ่งภายในโครงการที่เราจัดกันมาก่อนหน้านี้นะครับ เราได้ทำการนะครับผมกับการแสดงผลงาน ในการประกวดการออกแบบเกมหรือว่า TGF นั่นเองนะครับรวมไปถึงการประกวดการออกแบบบอร์ดเกมไทยครับ ก็คือ TBDC ฮะที่นำเสนอสะท้อนอัตลักษณ์ต่างๆขึ้นมานะครับผมด้วยความเป็นไทยรวมไปถึงเราได้เหล่านักพัฒนานะครับ
ค่ะ
นักออกแบบมืออาชีพรวมไปถึงนักออกแบบรุ่นใหม่ไฟแรงหลายๆท่านเนี่ยที่จะมาเรียกได้ว่าเป็นการ talk เพื่ออัปเดตเทรนด์ต่างๆนะครับแล้วก็ทิศทางในการสร้างเกมรวมไปถึงยังมีกิจกรรมในการแชร์มุมมองรวมไปถึงแนวคิดด้านต่างๆนะครับเพื่อที่จะทำให้ทุกท่านเนี่ยสามารถนำไปต่อยอดในอุตสาหกรรมไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวเกมที่เป็นซอฟต์แวร์หรือว่าบอร์ดเกมได้อีกด้วยนะครับโดยกิจกรรมเนี่ยภายใต้โครงการในปีนี้เนี่ยก็จะเรียกได้ว่าเป็นการครอบคลุมกันทั้งการประกวดทั้งแนวคิดเวิร์กช็อปการให้คำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญครับโดยมุ่งหวังนะครับอย่างที่บอกไปก็คือต้องการที่จะจุดประกายความคิดแล้วก็เปิดโอกาสให้กับผู้ที่มีไอเดียดีๆใหม่ๆได้ถ่ายทอดออกมาในรูปแบบของเกมรวมไปถึงยังสร้างเวทีที่จะแลกเปลี่ยนความรู้ต่างๆนะครับเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจในการขับเคลื่อนวงการเกมโดยรวมอีกด้วยนะครับโดยงานในครั้งนี้ของเราเนี่ยก็รู้เลยว่าจัดกันมาตั้งแต่วันที่ 16 กรกฎาคมที่ผ่านมากันแล้ว
ใช่แล้วนะคะที่ไอคอนสยามแห่งนี้แหละค่ะแล้วก็ตลอดทั้งโครงการของเรานะคะครั้งนี้คงจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยค่ะถ้าเกิดขาดผู้นำที่มีวิสัยทัศน์และก็แต่ละท่านด้วยนะคะร่วมกันพัฒนาสร้างสรรค์รวมถึงเป็นแรงหนุนที่สำคัญเลยผลักดันให้เกิดโครงการดีๆแบบนี้ขึ้นนะคะก่อนที่เราจะเข้าสู่ลำดับพิธีการกันนะคะดิฉันขออนุญาตค่ะเรียนเชิญทุกๆท่านรวมถึงพี่ๆสื่อมวลชนด้วยไปดูวิดีโอกันสำหรับวิดีโอนี้นะคะจะเป็นการประมวลภาพกิจกรรมค่ะตลอดทั้งโครงการที่เราเริ่มเปิดโครงการมาเลยนะคะถ้าเกิดพร้อมแล้วค่ะขอเชิญทุกท่านร่วมกันไปชมกับวิดีโอได้เลยค่ะ
ขอให้ทุกคนและก็มีสิ่งว่าอย่างเป็นกำลังใจขอบคุณมากครับ
ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะเข้าสู่พิธีเปิดโครงการเทศกาลเกมไทย Thailand Game Festival 2025 และ Thailand Board Game Design Contest 2025 ด้วยนะคะ
สำหรับปีนี้ครับ 2025 ครับ เราก็อยากจะต่อเนื่องนะครับ แล้วก็อยากทำให้บอร์ดเกมไทยซอฟต์พาวเวอร์ไทยเนี่ยเติบโตและก็แข็งแรงขึ้น
ซอฟต์พาวเวอร์ไทยไม่จำเป็นที่จำกัดอยู่เพียงแค่อาหารมวยไทยหรือภาพยนตร์แต่ยังรวมถึงเรื่องราวจินตนาการของนักพัฒนาเกมรุ่นใหม่ที่พร้อมจะเล่าเรื่องไทยให้คนทั่วโลกฟังผ่านรูปแบบใหม่ที่สร้างสรรค์ครับ
ขอขอบคุณสำหรับกิจกรรมดีๆที่สร้างโอกาสให้กับประชาชนในสังคมไม่ว่าจะเป็นเด็กเยาวชนและนักศึกษาที่ได้มีโอกาสได้เข้ามาเรียนรู้เข้ามาใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์และก็พัฒนาไปสู่การต่อยอดของเศรษฐกิจไทยค่ะ
เกมไทยนะครับตอนนี้การเชื่อมโยงนอกจากเทคโนโลยีนวัตกรรมแล้วก็ยังความคิดสร้างสรรค์ที่เป็นปัจจัยสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจญี่ปุ่นและหนึ่งในอุตสาหกรรมที่มีอัตราการเติบโตที่รวดเร็วและก็ต่อเนื่องครับ
<laughs>
และนี่ก็เป็นรูปแบบกิจกรรมการประกวดในโครงการของเรานั่นเองนะคะเป็นยังไงกันบ้าง
โอ้โหดูแล้วรู้สึกได้เลย
บอกเกมมีชลวันด้วย
ใช่ครับผมรวมไปถึงเรื่องของตัวซอฟต์แวร์เกมด้วยเช่นเดียวกันนะฮะแต่อย่างที่บอกกันไปวันนี้นี่เราจะได้มาร่วมกันเป็นสักขีพยานการเซ็น MOU เมื่อนวัตกรรมและวัฒนธรรมได้มาผนวกอยู่ด้วยกันนั่นเองนะครับ
ใช่แล้วนะคะสำหรับเกมไทยอย่างไทยของเรานะคะแล้วก็สำหรับโครงการของเรานะคะเรามีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งค่ะที่มีวิสัยทัศน์และเป็นแรงผลักดันขับเคลื่อนโครงการนี้ให้มาจนถึงวันนี้นะคะดังนั้นค่ะดิฉันขอเข้าเรียนเชิญคุณวัฒนชัยตรีเดชานายกสมาคมบอร์ดเกมค่ะให้เกียรติขึ้นบนเวทีค่ะเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีครับ
กราบสวัสดีนะครับ คุณยุติกาอิสระกุณอยุธยานะครับอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะครับ คุณวราพันธ์ชัยชนะสิริครับรองอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะครับ ดร.กฤษกาบุญเฟื่องนะครับผู้อำนวยการการสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาตินะครับผม คุณอานนท์นะครับ ผู้บริหารสายงานปฏิบัติการไอคอนสยามนะครับคุณกิติพงศ์ครับนายกสมาคมอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์เกมไทยนะครับผม โครงการประกวดออกแบบบอร์ดเกมประจำปี 2568 นะครับ Thailand Board Game Design Contest 2025 นะครับผม ปีนี้ชิงเงินรางวัลรวมกว่า 120,000 บาทนะครับในหัวข้อมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม เริ่มต้นสมัครตั้งแต่วันที่ 23 มิถุนายนนะครับในปี 2568 นะครับมีผู้เข้าสมัครร่วมกว่า 160 ทีมนะครับมากกว่าปีก่อนเกือบ 30% นะครับ นับเป็นการเติบโต ของอุตสาหกรรมบอร์ดเกมอย่างก้าวกระโดดนะครับ เราคัดเลือก 160 ทีมในรอบแรกสู่ 20 ทีมสุดท้ายเพื่อให้แต่ละทีมได้ทำการ pitching นะครับแล้วก็ทำกันแบบออนไลน์และคัดเลือกมาตอนนี้เหลือเพียง 6 ทีมที่เข้ามาสู่รอบเวิร์กช็อปนะครับผมโดยรอบเวิร์กช็อปนี้เราได้มีการจัดการบรรยายให้ความรู้เรื่องมรดก ภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมนะครับจัดให้มี mentor นะครับช่วยดูแล ระบบแล้วก็ทดสอบเกมนะครับ และมีวิทยากรให้ความรู้เรื่องเกี่ยวกับเวิร์กช็อปแล้วก็เรื่องของโซเชียลมีเดียต่างๆด้วยนะครับผมที่สำคัญนะครับก็จะได้ทีมน้องๆจากม.ศิลปากรนะครับ ที่มาดูแลเรื่องของการทำงาน art งาน graphic design ให้นะครับ ในวันนี้นะครับจะมีการตัดสินโดยคณะกรรมการก็จะมีการประกาศผลภายในเย็นวันนี้นะครับ ขอให้ทุกคนทำอย่างเต็มที่แล้วก็โชคดีในการแข่งขัน ขอให้โชคดีครับ
ค่ะขอบคุณคุณวัฒนชัย ตรีเดชา นายกสมาคมบอร์ดเกมค่ะ ที่ให้เกียรติขึ้นบนเวทีค่ะ
และในลำดับถัดไปนะครับ ขอกราบเรียนเชิญคุณกิติพงศ์พฤกษอรุณนายกสมาคมอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์เกมไทยขึ้นบนเวทีด้วยครับ
เรียนเชิญค่ะ
สวัสดีครับ เรียนคุณยุติกา อิศรางกูร ณ อยุธยา อธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรม ดร.จิตรภกา บุญเฟื่อง ผู้อำนวยการสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ คุณปริวัติวงศ์สำราญ รองผู้อำนวยการด้านระบบนวัตกรรม ดร.อำพล อาภาธนาพร ผู้อำนวยการฝ่ายส่งเสริมธุรกิจนวัตกรรม คณะกรรมการตัดสินสื่อมวลชน และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ในนามของสมาคมอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์เกมไทยหรือ TGA นะครับ รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้มีโอกาสขึ้นมากล่าวรายงานโครงการเทศกาลเกมไทยปี 2568 หรือ Thailand Game Festival 2025 ในวันนี้นะครับ การประกวดในครั้งนี้เนี่ยจัดขึ้นโดยสมาคมอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์เกมไทยนะครับ โดยได้การสนับสนุนจากกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมนะครับ ซึ่งในปีนี้เนี่ยนอกจากมีการประกวดออกแบบเกมแล้วนะครับ ยังได้เพิ่มหมวดการประกวดในแพลตฟอร์ม Roblox เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้เข้าร่วมได้แสดงความคิดสร้างสรรค์ในหลากหลายรูปแบบ ภายใต้หัวข้อเกมไทยอย่างไทย ที่มุ่งเน้นการออกแบบผลงานซึ่งสอดคล้อง ซึ่งสอดแทรกอัตลักษณ์และความเป็นไทยสำหรับการประกวดในปี 2568 มีผู้สมัครทั้งสิ้นนะครับ 83 ทีม รวม 210 คนนะครับ ซึ่งเกินกว่าที่สมาคมนะครับคาดหมายไว้ค่อนข้างมากนะครับ แสดงให้เห็นถึงความสนใจและพลังสร้างสรรค์ของนักพัฒนาเกมรุ่นใหม่อย่างชัดเจน ผู้เข้าร่วมทุกทีมได้รับการสนับสนุนผ่านกิจกรรมเสริมนะครับ เช่นเวิร์กช็อปด้านเกม Cover Page และเกม Screenshot การพัฒนาแนวคิดนะครับ เป็น Concept Development การเรียนรู้หัวใจสำคัญของการออกแบบเกม รวมถึงการฝึกซ้อมการทำ Pitching กับคณะกรรมการ เพื่อช่วยต่อยอดและยกระดับผลงานให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น หลังจากผ่านกระบวนการคัดเลือกอย่างเข้มข้นได้มีการคัดเลือกทีมที่มีศักยภาพเพียง 10 ทีมสุดท้ายนะครับ ซึ่งทุกท่านก็ได้เห็นผลงานเบื้องต้นนะครับ ไปแล้วทางด้านนั้นนะครับ 10 ทีมนี้ก็ได้เข้ามาร่วมการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศนะครับภายในเย็นวันนี้เพื่อเฟ้นหาผู้ชนะเลิศของโครงการในปีนี้ นอกจากการสนับสนุนจากกรมส่งเสริมวัฒนธรรมแล้วนะครับ ก็ยังมีอีกหน่วยงาน หนึ่งที่สำคัญนะฮะที่พร้อมร่วมขับเคลื่อนศักยภาพอุตสาหกรรมเกมไทย ในมิติของนวัตกรรมและเศรษฐกิจสร้างสรรค์นั่นคือสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ องค์การมหาชนนะครับ ที่เข้ามามีบทบาทสำคัญในการลงนามบันทึกความเข้าใจ MOU ว่าด้วยความร่วมมือในการส่งเสริมวัฒนธรรมไทยผ่านนวัตกรรมสร้างสรรค์เพื่อร่วมขับเคลื่อน พัฒนาอุตสาหกรรมเกมไทยให้เติบโตต่อยอดสู่เชิงพาณิชย์ และเสริมพลังการขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยในระดับสากล สมาคมหวังอย่างเป็นอย่างยิ่งว่าโครงการเทศกาลเกมไทยจะเป็นอีกหนึ่งกลไกสำคัญ ในการส่งเสริมและผลักดันศักยภาพของเกมไทย พร้อมทั้งสร้างแรงบันดาลใจและต่อยอดสู่วงการเกมไทยอย่างแข็งแกร่งในอนาคตนะครับ ขอบคุณครับ
เอาละครับกราบขอบพระคุณนะครับคุณกิติพงศ์ พฤกษอรุณนายกสมาคมอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์เกมไทยด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะสำหรับลำดับถัดไปนะคะ
เรียกได้เลยนะฮะว่างานของเราในรอบนี้นี่ผู้ใหญ่มาเยอะจริงๆครับ
ว่า ใช่ ใช่แล้วนะคะแล้วก็ผู้ใหญ่แต่ละท่านนะคะเรียกได้ว่าเป็นแรงขับเคลื่อนที่สำคัญเลยนะคะที่ทำให้เกิดโครงการดีๆแบบนี้นะคะนำพาให้อุตสาหกรรมเกมไทยเดินต่อไปข้างหน้าได้ดีนะคะลำดับถัดไปค่ะขอเรียนเชิญท่านดร.กฤษกาบุญเฟื่องผู้อำนวยการสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติหรือ NIA ค่ะให้เกียรติขึ้นบนเวทีค่ะ
เรียนนะคุณยุทธิกา อิศรางกูร ณ อยุธยาท่านอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะ คุณกิติพงศ์ พฤกษาอรุณนะท่านนายกสมาคมอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์เกมไทย คุณวัฒนชัยตรีเดชานายกสมาคมบอร์ดเกมประเทศไทยนะคุณวิชัยเทพไพฑูรย์นะ คุณปริวัติวงศ์สำราญท่านรองผู้อำนวยการนะแล้วก็ผู้บริหาร NIA แล้วก็ผู้บริหารของทางกรมส่งเสริมวัฒนธรรมทุกท่านนะคะ แล้วก็แขกผู้มีเกียรตินะวันนี้เนี่ยรู้สึกดีใจอย่างยิ่งเนี่ยเพราะว่าโลกสองใบเรากำลังจะอยู่ด้วยกันเนี่ย คำว่า culture เป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากๆวัฒนธรรมเป็นแหล่งกำเนิดของทุกอย่างของประเทศของทุกวัฒนธรรมในโลกใบนี้นะวัฒนธรรมไทยเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่หล่อหลอมความเป็นไทยกับตัวธุรกิจนวัตกรรมในอนาคตได้ดี
เรากำลังจะมองว่าวัฒนธรรม culture เป็นเรื่องของสิ่งที่ต่อยอดมาจากในอดีตแต่เราจะเอานวัตกรรมคำว่า innovation เข้ามาเสริมได้ยังไงบ้างฉะนั้นวันนี้นะคำคำหนึ่งที่คิดว่าน่าจะเป็นคำที่สมาร์ทและเสริมที่ดีก็คือ culture innovation ว่าเราจะเอาคำว่านวัตกรรมมาเสริมและต่อยอดหรือว่าติดปลายอาวุธให้กับตัววัฒนธรรมได้อย่างไรทำยังไงถึงจะผสานวัฒนธรรมกับนวัตกรรมเข้าด้วยกันอุตสาหกรรมซอฟต์พาวเวอร์นะเป็นหนึ่งในเรื่องที่เรากำลังจะเอาสองสิ่งเข้ามาด้วยกันไม่ใช่เฉพาะเรื่องของเกมนะแต่ว่าเรื่องของการดีไซน์การออกแบบเรื่องดนตรีภาพยนตร์สิ่งเหล่านี้จะเห็นว่า ตัวของวัฒนธรรมไทยนั้นอัตลักษณ์ที่ดีแต่เราเข้าเติมกระบวนการความคิดการเป็นนวัตกรรมการต่อยอดความคิดเชิงสร้างสรรค์ใช้เทคโนโลยีนวัตกรรมมาช่วยในการออกแบบการดีไซน์หรือการทำตัว Product ให้สามารถขยายผลได้สู่เกมไทยที่เป็นแท้จริงมันจะทำให้วัฒนธรรมไทยเนี่ยสามารถเข้าถึงประชาชนคนรุ่นใหม่สามารถเป็นสินค้าในการส่งออกและบริการไปในต่างประเทศแล้วทำให้สิ่งเหล่านี้มีความสำคัญนะตัวบทบาทของสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาตินะเรามีกลไกที่เรียกว่า 4G Room Grant Growth และ Global ก็คือบ่มเพาะให้ความรู้ Grant ที่ให้เงินทุนในการยกระดับพัฒนานวัตกรรมฉะนั้นเราให้ทุนเกี่ยวกับเรื่องของ Culture Innovation หลายหลายครั้งเราให้มาแล้วเป็นแนวของ Social Innovation ยกระดับของชุมชนต่างๆรวมถึงนะตัว growth ที่ต้องการให้เติบโตในตลาดทั้งในประเทศตลาดในเรื่องของการบริการหาแหล่งเงินทุนรวมถึง global นะเข้าไปสู่การขยายตลาดออกต่างประเทศฉะนั้นนะในปีงบประมาณ 2569 เนี่ย NIA เราได้เตรียมอยู่แล้วนะจากที่เราได้มีการพูดคุยก็คือโครงการพัฒนาผู้ประกอบการภายใต้ยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์ในอุตสาหกรรมบอร์ดเกมไว้ฉะนั้นนะเรามานั่งดูด้วยกันว่าเราจะต่อยอดสนับสนุนผู้ประกอบการนักออกแบบเกมและนักสร้างสรรค์อย่างไรให้ไอเดียของท่านสามารถต่อยอดออกสู่ตลาดทั้งในประเทศและตลาดต่างประเทศคำว่านวัตกรรมจะมาช่วยทำให้สิ่งเหล่านี้ออกสู่ตลาดและเข้าสู่ value chain ได้อย่างไรฉะนั้นนะวันนี้ถึงเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากๆนะตั้งแต่ตั้งสำนักงานนวัตกรรมมานี่น่าจะเป็นองค์การมหาชน 16 ปีถ้าเป็นกองทุนวันแรกที่มาจาก US มาก็คือ 22 ปีนะเราไม่เคยมีความร่วมมือกับกระทรวงวัฒนธรรมในรูปแบบแบบนี้มาก่อนนะฉะนั้นจึงเป็นการเปิดมิติใหม่นะด้วยความเชื่อมของทางสมาคมอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์เกมไทยสมาคมบอร์ดเกมแล้วก็เรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ที่เป็นนโยบายของรัฐบาลและอนุกรรมการต่างๆที่เราได้มีส่วนร่วมจึงทำให้ NIA เราได้มีส่วนสำคัญนะในการขับเคลื่อนสิ่งนี้ด้วยกันฉะนั้นก่อนอื่นนะต้องขอบคุณกรมส่งเสริมวัฒนธรรมท่านอธิบดีนะที่ให้เกียรติมาสำนักงานมาลงนามความร่วมมือในวันนี้และเชื่อเป็นอย่างยิ่งนะว่า culture บวก innovation เท่ากับ competitiveness ของประเทศไทยขอบคุณมากค่ะ
ขอขอบพระคุณท่านดร.กิตกาบุญเฟื่องผู้อำนวยการสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ NIA นั่นเองค่ะ
เมื่อเราพูดถึงนวัตกรรมมันคือการที่เราก้าวไปข้างหน้าแต่นั่นไม่ได้แปลว่าเราจะต้องทิ้งอะไรที่เคยเป็นจุดกำเนิดของพวกเราเอาไว้
ค่ะ
วันนี้ครับจะเป็นความร่วมมือกันระหว่างอนาคต และปัจจุบันการร่วมมือกันระหว่างนวัตกรรมและวัฒนธรรมในโอกาสนี้ครับขอกราบเรียนเชิญ คุณยุติกา อิสรังกูล ณ อยุธยาอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมที่เป็นเวทีด้วยครับ
ค่ะดร.กฤษกาบุญเฟื่องนะคะท่านผู้อำนวยการสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ ท่านนายกสมาคมอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์และซอฟต์แวร์เกมไทยท่านนายกสมาคมบอร์ดเกมค่ะแล้วก็คุณสิทธิชัยเทพไพฑูรย์นะคะแล้วก็ท่านผู้บริหารของไอคอนสยามและผู้บริหารของสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติและก็กรมส่งเสริมวัฒนธรรมค่ะแล้วก็แขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่านค่ะก็ก่อนอื่นก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะที่ได้มาร่วมลงนามในบันทึกความเข้าใจว่าด้วยความร่วมมือในการส่งเสริมวัฒนธรรมไทยผ่านนวัตกรรมสร้างสรรค์ในวันนี้นะคะก็อย่างที่ทราบกันดีว่าเรื่องของวัฒนธรรมเนี่ยก็เป็นรากฐานที่สำคัญที่สะท้อนถึงอัตลักษณ์ของชาตินะคะซึ่งทางกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมเองก็มีความมุ่งมั่นที่จะส่งเสริมรักษาแล้วก็ต่อยอดเรื่องของทุนทางวัฒนธรรมให้เชื่อมโยงกับสังคมในยุคปัจจุบันนะคะแล้วก็พัฒนาต่อยอดสร้างคุณค่าใหม่อย่างต่อเนื่องค่ะการทำงานกับสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติในครั้งนี้อย่างที่ท่านผอ.ได้กรุณาพูดถึงว่าเป็นมิติใหม่นะคะยังไม่เคยมีความร่วมมือที่เป็นรูปธรรมกันมาก่อนก็จะเป็นการผนึกพลังระหว่างวัฒนธรรมและนวัตกรรมอย่างที่ท่านผอ.ได้พูดถึง culture innovation ทำให้ก่อให้เกิดการ competitiveness นะคะทำให้เกิดการแข่งขันแล้วก็การพัฒนาต่อยอดในเรื่องของการ เรื่องของเศรษฐกิจ แล้วก็ทางด้านสังคมด้วยนะคะก็ทำให้เกิดสร้างผลลัพธ์ที่จับต้องได้แล้วก็มีคุณค่าแล้วก็มีคุณภาพแล้วก็มีมูลค่าด้วยค่ะ ก็ปัจจุบันอุตสาหกรรมวัฒนธรรมสร้างสรรค์เนี่ย ของไทยเนี่ยมีหลากหลายสาขานะคะที่สามารถจะเป็นกลไกในการขับเคลื่อนนโยบาย ที่ส่งเสริมให้เกิดซอฟต์พาวเวอร์ของไทยนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของภาพยนตร์ ดนตรีศิลปะการแสดงอาหารรวมทั้งในเรื่องของเกม ซึ่งเป็นสาขาที่มีศักยภาพสูงนะคะ ซึ่งงานในครั้งนี้ในเรื่องของการจัดงานโครงการเทศกาลเกมไทยเนี่ยก็สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลนะคะในการผลักดันผสมผสานแล้วก็สอดแทรกวัฒนธรรมไทยผ่านการออกแบบในเรื่องของตัวละคร เรื่องราวแล้วก็สัญลักษณ์ที่มีรากฐานจากมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมค่ะ ซึ่งเมื่อเกมไทยได้รับการพัฒนาอย่างสร้างสรรค์เนี่ยจะไม่เพียงแต่สร้างความภาคภูมิใจในอัตลักษณ์ของความเป็นไทย แต่ว่ายังสามารถสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจ แล้วก็รายได้หมุนเวียน ทำให้เกิดเป็นเหมือนอาชีพ แล้วก็ทางด้าน รายได้หมุนเวียนให้กับประเทศได้อย่างมหาศาลนะคะดิฉันก็เชื่อมั่นว่าความร่วมมือครั้งนี้ภายใต้การว่าการประสานงานความร่วมมือกับทางสมาคมที่สำคัญทั้งสองสมาคมในวันนี้นะคะจะเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญที่ทำให้ทุนทางวัฒนธรรมไทยได้รับการต่อยอดด้วยพลังนวัตกรรมนะคะ สามารถสร้างผลิตภัณฑ์สร้างสรรค์ที่สามารถแข่งขันในตลาดโลกได้รวมทั้งผลักดันให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นศูนย์กลางของการขับเคลื่อน นโยบายซอฟต์พาวเวอร์ที่มีเอกลักษณ์และก็เฉพาะตนค่ะในนามของกรมส่งเสริมวัฒนธรรมก็ขอขอบคุณสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติค่ะคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมด้านเกมแล้วก็ทุกภาคส่วนค่ะที่ร่วมกันขับเคลื่อนความร่วมมือครั้งนี้ก็กรมส่งเสริมวัฒนธรรมก็พร้อม เดินหน้านะคะอย่างเต็มกำลังเพื่อให้ความร่วมมือในครั้งนี้นะคะเกิดประโยชน์ที่เป็นรูปธรรมต่อสังคม วัฒนธรรมและเศรษฐกิจของประเทศอย่างยั่งยืนค่ะก็คือวัฒนธรรมบวกความคิดสร้างสรรค์และก็เทคโนโลยีนวัตกรรมนะคะจะก่อให้เกิดการ พัฒนาอย่างยั่งยืนทางด้านเศรษฐกิจสังคมต่อไปในอนาคตค่ะขอบคุณค่ะ
เอาละครับกราบขอบพระคุณนะครับคุณยุติกาอิสรังกูล ณ อยุธยาอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมเป็นอย่างสูงครับ
ใช่แล้วค่ะและ